สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านหัวแหลม เป็นหมู่บ้านชาวประมงอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีครับ หมู่บ้านนี้อยู่ใกล้ๆกับเนินนางพญาอ่าวคุ้งวิมานนะครับ ที่นี่ก็มีเจดีย์กลางน้ำนะครับ เป็นเจดีย์เก่าแก่ สร้างไว้เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ปกปักรักษาเวลาที่ชาวประมงออกไปจับปลานะครับ เพราะในทะเลนี่บางครั้งก็เต็มไปด้วยอันตรายนะครับ ส่วนแผ่นดินที่เรามองเห็นไกลๆนะฮะ อยู่เลยเจดีย์ไปนะฮะ เขียวๆนั่นคล้ายๆเกาะนะครับ แต่ไม่ใช่เกาะนะครับ บริเวณนั้นเป็นอ่าวคุ้งกระเบน อยู่ในเขตอำเภอท่าใหม่นะครับ ขอเชิญทุกท่านชมวิวทิวทัศน์รับลมเย็นๆไปด้วยกันเลยครับ ถ่ายภาพจนพอใจแล้ว เราก็เดินทางกลับที่พัก ไปชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่เนินนางพญากันต่อครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ